ค่ะอร่อยเลยนะคะเนี่ย นุ่มๆดูหนังไปด้วยนะคะ กินไปด้วยนะคะนี่นะคะยังไม่หมดเลย กินกันได้เลยค่ะ นี่หมดแล้วไส้นะคะ
ข้าไม่มีสิทธิ์ไปไหนไกลจากท่าน คนที่เป็นผู้มั่นข้า มีกิจการครั้งเดียวที่เมืองนี้ เขาชวนข้ามาเที่ยวเทศกาลปลายฤดูใบไม้ร่วง
อืม
บอกว่ามันมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะทะเลทราย เขาเผยฟังว่า เขาบอกเขาต้อง
ชมหนังไปด้วยนะคะ
บอกด้วยว่าเมื่อไหร่ข้ามา
อืม
เขาบอกเขาจะชดใช้สำหรับทุกสิ่งที่เขาเคยทำ ข้ามาแล้ว แต่มากับจิน
จะหมดแล้วค่ะถ้วยใหญ่นะคะน้ำเต้าหู้ใบเตยนะคะ
ให้ข้ากลับไปหาเขาเลย
นี่นะคะอร่อย เหลืออยู่เป็นนะคะสอง
เขาหมดประโยชน์แล้วใช่ไหม
อร่อย หรือสามอัน กินไม่หมดค่ะเยอะ ชมหนังนะคะ โฆษณา ชมไปด้วยนะคะทานไปด้วยน้ำเต้าหู้ใบเตยปาโกค่ะ กินให้หมดในใส่กล้วยนั่นแหละค่ะทานขนมนะคะ เราเอาหวานพอดีไม่เอาหวานมากค่ะ
เนื้อบางเบาช่วยปกป้องแดดพร้อมพลังต้านผิวดูใสห้าสิบเท่าช่วยปกป้องผิวให้ใสไกลจุดเท้าลงพอสเปโก้ เต็มที่กับทุกเรื่อง ใส่ใจตัวเองทุกวัน
น่าใส่น้ำแข็งใสดีนะคะก็เรียกอะไรนะ ลืมแล้ว
แบรนด์พระเจ้าแท้
คนไปเรื่อยๆ มันจะมีแบบว่า น้ำเต้าหู้บางอีกเจ้ามันก็ทำแบบว่าใบเตยใบเตยสดๆเลยนะ แบบว่าสีออกเขียวๆเหมือนแบบเป็นใบเตยอะนะนั่นจะมีกลิ่นหอม อันนี้เขาก็บอกว่าใบเตยแต่ว่าคิดยังไม่ไม่แท้เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องมีกลิ่นใบเตย แต่เขาผสมเฉยๆผสม ให้ได้รับให้มีกลิ่นบ้างอะไรพวกนี้ค่ะ กินแล้วก็อร่อยเนาะพูดพูดคุยไปได้สมัย ตอนก่อนนะครับเขาทอดปลาโกนะคะถ้าปลาโกแบบอร่อยนะข้างในมันจะไม่มีแป้งเยอะมันจะกรอบนะคะมันกรอบมาตอนนี้มันแป้งมันเยอะมันกินเข้าไปมันไม่มีกรอบมันมันก็จะออกหนาๆมันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ มันแล้วแต่คนชอบด้วยนะคะถ้าคนชอบแบบนี้มันก็กินแบบนี้ได้นี่ค่ะ หมดแล้วเหลือครึ่งเดียว เขาก็มีใส่ไอ้นี่นะคะมีประโยชน์ข้างใน
ใช่ค่ะแล้วปริศนาของศพที่สองก็คือ
ชมหนังเสียงหนังนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะ